สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าเนาะค่ะพาพี่พาน้องกิน สิเฮ็ดของหวาน สาคูกินพี่น้องคิดอยากค่ะ เฮ็ดง่ายๆแบบเฮาเฮ็ดประจำอยู่ในครัวเรือนเฮาใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนำเด้อพี่น้อง เฮ็ดอันน้ำกะทิสด กิน เฮาก็ต้มน้ำร้อนแล้วค่ะ อากาศก็เริ่มมีแดดแน่แล้วพี่น้องถ้าน้ำเฮาก็เดือดเลยเฮาก็สิเอาสาคูลงกวน คูเทลงไปพี่น้อง เทจนเบิดห่อนี่ล่ะ เฮาก็สิกวนกวน คิดอยากกินก็เลยสิเฮ็ดกิน ฝนตกหลายมื้อหลาย เฮาก็สิกวนไปจนกว่ามันสิสุก ส่วนประกอบเฮาก็บ่มีหยังหลายเฮาก็มีน้ำตาลกับใบเตย นี่ค่ะใบเตยเฮางามๆเลย เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดกะทิสด สาคูกะทิสด แล้วก็มีมะพร้าวก็ให้น้าน้อยขูดมะพร้าวอยู่พี่น้อง เฮาก็สิคนคนไปเรื่อยๆจนกว่าสิสุกเนาะพี่น้องเนาะ แผนกผ่ามะพร้าวคือสิอยากแรงเนาะ
พอแล้วมีอยากเต้นออกกำลังกาย
<laughs> ผู้ช่วยผ่ามะพร้าวพี่น้องเอ๋ย กวนของเฮาก็น่าสิได้ที่เลยพี่น้อง มันสุกแล้วน้าสอนก็สิไปล้างมานะ สุกแล้ว ค่ะนี่เพื่อความสะดวก แล้วก็สิเริ่มล้าง แล้วก็เอาตะแกรง โอ้โหงานเข้ามดแดงกัดขนาดเลย แล้วก็จะเทเทเอา หน้าสาคู มันก็จะเริ่มมีแล้วพี่น้อง แล้วก็สิ เอาน้ำดีล้างเลย ใส่ตะแกรงให้ก็สิล้าง ล้างจนเพิ่นความเหนียวมันเบิด ก็ถือว่าโอเค นะคะ ได้ละค่ะเนื้อสาคูสุกพอดีงามเลย นี่ชามน้าสอนก็เตรียมไว้แล้ว ก็สิไว้นี้บัด สุกพอดีใส งาม อืมได้สิเต็มจานแล้วพี่น้อง คันเหลือหน่อยนึงมัน ก็สิเอามันเบิดกัน อืม เบิดแล้วค่ะบัดนี้พอดีเลย ค่ะ ก็สิได้เนื้อสาคูใสงามแบบนี้ ปิ้งเลยบาน เฮ็ดง่ายๆค่ะใครจะเฮ็ดกิน ค่ะบ้านเฮาก็สิมากะทิพี่น้อง มะพร้าวเฮาก็ขูดแล้วนะน้อยแล้วขูดให้นะ เอามือขันเด้ออนุญาตใส่มือ บาดเฮาเขาใส่มือพี่น้องมันจังคัก ขันเอาหัวกะทิ
บ้านอื่นเขาใส่ตีน
ห้ามบ่มีเครื่องคือเขา
โอ้บ้านอื่นเขาใส่เครื่องเขาเขาทำ สายอุตสาหกรรม
เพิ่นเฮาเฮ็ดกินในครัวเรือนเฮาใส่มือเอา
ก็มีเครื่องทุนแรงเนาะ กดคอมพิวเตอร์สั่งเอา แล้ว
เฮาก็สิแยกเอาหัวกะทิไว้ต่างหากนะนี่คือหัวของมันน้ำแรก มันจะเป็นน้ำสอง นี่ค่ะ เยอะฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว น้ำเชื่อมให้มันหอม หอมใบเตย เฮ็ดง่ายๆ ใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินมันก็แซ่บหอมเฮาเฮ็ดใหม่ เทลงเลยพี่น้องหมักหวานใส่หวาน น้ำเชื่อมมัน เอาซ้อนมาหมักหวานเอาพอดี เราก็เอาสาคูใส่ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องไผอยาก เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องน้ำครัวเฮือนเฮา นี่ค่ะ เฮาก็สิเอาน้ำเชื่อมใส่นี่ เอาลอยซ้ำนี่ นี่กะทิสดเฮาของแซ่บ อืมนี่พี่น้องเลย สดๆมันๆเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวน้าสอนซิมเบิ่งก่อนก็แล้วเลย น้าสอนก็สิซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ สาคูกะทิสดเฮ็ดง่ายๆค่ะของพื้นบ้านเฮา อืม หอมมันพี่น้องเอ้ย อืมค่ะ แซ่บหลาย หอมใบเตยหอมทั้งมะพร้าว แซ่บหลายพี่น้องเลย อืมแซ่บ อื แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเบิดเป็นถ้วยหน่อยเลย ไผอยากเฮ็ดอยากลองก็ลองเฮ็ดนำสูตรน้าสอนนะคะเฮ็ดกินง่ายๆค่ะสไตล์ในครอบครัวเฮาค่ะเฮ็ดง่ายเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย มันก็ใช้เวลาบ่ดนพี่น้องก็ได้กินของแซ่บเฮา คันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่กดกระดิ่งกดกระโลงไว้สำหรับมื้อนี้น้าสอนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ